สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ Shirakawa go หมู่บ้านชาวนานะครับ โดยปกติแล้วจองที่พักค่อนข้างจะยาก โดยต้องใช้อีเมล แต่พอดีมีพี่สาวอยู่ญี่ปุ่น เขาก็เลยจองที่พักที่หมู่บ้านชาวนาให้ได้ ได้บ้านหลังที่6บ้านหลังที่6
เล็ก
นะครับ แล้วมาถึงปุ๊บหิมะตกต้อนรับเลย โอ้โห มีความสุขมากฟิน เพื่อนครับ เพื่อนร่วมทริป
แล้ว
เพื่อนร่วมทริปครับ ถึงแล้วบ้านชาวนา ฟินไหมมาถึงหิมะตกเลย
เต็มหัวแล้วดีมาก
เต็มหัวหมดเลย
โอ้โห
หิมะหรือหิโมะเนี่ย
สมใจอยาก
สมใจอยากเลยเนาะ
เนี่ยกินไปเลยนะ
ระหว่างนี้รอเช็คอินเข้าบ้านพักอยู่เนาะ โอ้หิมะตก มาถึงปุ๊บตกเลย ตกใส่ โอ้ยความสุข ที่หมู่บ้านนี้คนไทยมาเที่ยวเยอะมาทัวร์เยอะมาเองก็มีแต่ว่าไม่ค่อยได้พัก แต่เราถือว่าเราโอเคมีบุญนะเนี่ยได้พักที่นี่หิมะตก
นึกว่าที่นี่ออฟฟิศ
หิมะตก
อ่ะแล้วไม่เดินไม่เข้าไปอ่ะ
รอหนุ่มเข้าไปเช็คอินอยู่
อ๋อ
รอแป๊บนึงเดี๋ยวเข้า
ต้องตรงนี้ฮะ
ใช่ใช่ตกมาตกมาตกมาโชคดี
โอ้ยไม่ไหวหนาวหนาวโอ้ย
เราเฮบูบอยมาคงจะดีเนาะลาดกินเลย
จะฉี่ลงหิมะเนี่ย
หิมะเต็มหัวเต็มกระบาลหมดเลยเนี่ย
หิมะ <laughs> โอ้ยหวัดเวิร์ดขี้มุงขี้มูกไหลหมด
เอาทางนี้อ่ะ
หนุ่มมันเข้าไปทางซ้ายอยู่อ่ะ
เบอร์อะไรนี่เบอร์อะไร
เบอร์ 6กลับเข้าไปรอก่อนก็ได้
เบอร์หกเบอร์หก ตกมาตกมา เดี๋ยวเย็นนี้จะเดินเที่ยวรอบหมู่บ้าน ดูเข้าไป
สมใจอยากสมใจอยาก
สมใจอยากเนาะ ลากกระเป๋าหิมะตกรับเข้าบ้านเลยโอ้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมาดูหิมะจะตกหนัก